ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆนะคะ พามาตามแนวทางของปู่หินนะคะเข้าแนวทางเลขธูปตรงๆเลยนะคะจุดได้เจ็ดสี่เก้านะคะว่าถ้าเป็นแปดสี่เก้าน่าจะได้สามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะเอาหลักฐานเก่าให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ นี่นะคะแล้วก็เบอร์โทรคุณพ่อนะคะเผื่อใครอยากจะร่วมบุญนะคะ นี่นะคะหลักฐานเก่านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไปคุณพ่อก็บอกว่าคุณพ่อฝันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางความฝันของคุณพ่อกันเลยนะคะฝันดีมากนะคะเมื่อคืนเลยสดๆร้อนๆเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ
นะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่นะครับผมปู่วังหินนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ปู่กันก่อนเนาะไหว้ปู่ไหว้ย่านะครับผมขอพรปู่ท่านนะครับแล้วก็จะไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับแนวทางของคุณพ่อนะครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันทลิเควิมาเน ทีเประเถจคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตุมหิ เคเตภุมมาจยันตุเทวาจลทลวิสเมยคะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา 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 สาธุสาธุสาธุสัตตตะอัฏฐภุมาเทวโตโตภควาตังยสัตตะปัตถุมาเทวโตโลภควา นาคีโยปรยนามะสัตตะปัตตรมะนาคายโยสักกตะปรายนามะวานอนสันตยนามะปรมัตถตตาอิตาหิคาโรตัง อัสสกาตายาวเตอุตตาเวโตภควายโยปรยนามะสันทพุทธมาเทวตาพุทธังตัตตะระนะมะเชวตาปุโรเตโยวสังคัสสะ นะมะนะมะสัตตตาเตตังเอหิตังสังคัตตยาตังภควาติ สาทัสสาปิยาตตาปิตาปิติยาวตาขยนามัสสาภควาติ
ครับก็สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับพ่อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับ
ครับก็ในงวดที่ผ่านมาก็ถูกตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ถ้า
สี่เก้า
ถ้าตัดก็ถูกตรงๆแหละถ้าตัด
สี่เก้าเก้าสี่ถูกตรงเนาะถ้าตัดนะพ่อเนาะ
ใช่
อืมครับ
เป็นเลขธูปเนาะค่ะพ่อ
เลขธูป
เป็นเลขธูปที่เรามาขอกัน
ใช่ ขอ
ค่ะ
ขอ
ในคลิปโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
ใช่ขอแม่ย่านั้น
ครับจุดธูปขอแม่ย่าได้เจ็ดสี่เก้า
ใช่
อืม
ถ้าตัดนี้ก็จะได้สี่เก้าเก้าสี่นะพ่อเนาะ
ใช่
หวิดแต้มหนึ่งสิได้สามตัวโต๊ดนะคะ
อืม เออ ถ้าเปลี่ยนเจ็ดเป็นแปดสามตัวโต๊ดเลย
ใช่
วีแต้มหนึ่งจะได้สามตัวนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ใกล้เคียง
อืม
รู้สึกว่าแม่ย่ามาแล้วมัน
เออ
อืม
ส่วนมากจะได้แค่ รู้สึกว่าใกล้สามตัวมาเต็มทีแล้วเนาะ
ใช่ใกล้
เออพ่อแม่ย่าเข้ามาใกล้สามตัวเต็มที
ค่ะ
ใกล้แล้ว
งวดก่อนก็ได้เจ็ด เจ็ดสามสามเอ้ย สามเจ็ดเจ็ดนะพ่อเนาะ
สามเจ็ดเจ็ด
ใช่
เออ งวดนี้ถูก ถูกงวดที่เท่าไรแล้วพ่อ งวดที่ สอง งวดที่ สาม แล้วเนาะ
ใช่
ครับ
สามสองสามงวดแล้ว
ครับผม แล้วท่านผู้ชมเขามีโชคมีลาภบ้างไหมพ่อ?
ก็มีอยู่นะ
อืม
มีแต่ก็จะว่ามีนะไม่เยอะ
ครับพ่อ
ก็เห็นมีโทรมาอยู่คนสองคน
อืม
นอกนั้นก็ซื้ออยู่แต่ไม่ได้กะไม่ได้ตัดหางเนี่ย
อ๋อ อัน เจ็ดสี่เก้า ไม่ได้ตัด
ใช่
อืม ไปตัดแต่ตัว จ อั่น เก้าเจ็ดแปด
ใช่เก้าเจ็ดแปดตัดทุกอันนั้นตัดหมด
บ่พ่อ อื
กลับไปกลับมาหมด
มโอ๊ย เสียดายคักเนาะพ่อเนาะ
ทุกประตูใช่
โอ๊ย เลขมีแค่ไม่กี่ตัวอยู่เนาะพ่อเนาะ
ก็ไม่กี่ตัว
เออ เลขมีอยู่ สาม ตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
ก็ถือ
ก็มีเนี่ยแหละ เอฟ ซี ที่อยู่กรุงเทพแหละ
ครับ
ค่ะ
คนหนึ่งคนนี้แหละเขาบอกเขาถูกแต่ก็ไม่รู้เขาถูกเท่าไหร่
อืม ครับ
เขาก็ส่งเขาก็โอนเงินมาให้ช่วยปู่ย่าทำบุญสองพัน
อืม ครับพ่อ
แต่ไม่รู้เขาถูกเท่าไหร่คนเดียวเนี่ย
สาธุเนาะค่ะเนาะ
ครับสาธุเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ใช่เขาก็บอกว่าสาธุอ่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ย มีโชคมีลาภนะครับ อยากจะร่วมบุญค่าผลไม้ หรือว่าค่าอะไรก็ติดต่อทางเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยเนาะ จะได้มีบุญสัมพันธ์กันเนาะพ่อเนาะ
ใช่ จะรวบรวบ
ค่ะ
อืม
จะจะรวบรวมเก็บไว้นี่แหละไอ้
เอออ๋อ
จ้างช่างเขามาวาดรูปนี่นะ
อ๋อ พ่ออยากจะวาดรูป
ค่ะ
ใช่วาดรูปนี่แหละ
อืม
ที่องค์นี่แหละก็รวบรวมไว้
ใส่หินแผ่นใหญ่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะวาดเป็นพญาองค์พญานาคอะองค์นาคีนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
อ๋อ ครับ ทำไมถึงอยากวาดล่ะครับพ่อ?
ก็ถ้าวาดแล้วนะถ้าใครเข้ามากราบไหว้จะได้รู้อะ
ครับ
ว่าตรงนี้คือพญานาค
อื
แต่งั้นเขาก็ไม่รู้เขาก็อย่างเดียวแหละเขาก็คือหินแหละ
มครับ เป็นภูมิปู่ย่าเนาะ
ค่ะ
ใช่ภูมิของท่าน
เออ ครับผม
คือพญานาค
ครับพ่อ
นั่นแหละ
เออ ครับ แล้วมาวันนี้เนาะ ต่องวดให้เลยเนาะพ่อเนาะ ปรากฏว่านิมิตฝันดีแล้ว
อ๋อนิมิตใช่นิมิตเมื่อคืนนี่แหละนิมิตเห็นองค์ปู่วานอนวานอนเผือกเนี่ยวานอนสีขาวลิงขาวเนี่ย
ครับ อ๋อ เป็นยังไงพ่อ?
ก็เห็นตอนแรกก็เห็นอยู่แหละทีนี้พอเดินมาใกล้ๆก็เอ้าพอเห็นปั๊บก็แสดงท่าทางแบบลิงนะดีอกดีใจอ่ะนะกระโดดโลดเต้น
อื มครับพ่อ
เหมือนจะแสดงอะไรให้เราดูเราเห็นนะว่าจะทำไหม
ครับ
ทีนี้พอเห็นว่าเดินมาใกล้เอ้าเราก็เรียกว่าเอ้านี่ปู่ปู่มาทำไมอะไรอย่างเงี้ยพอรู้เนาะว่าอืมท่านคือปู่วานอนอย่างนี้
ครับผม
ท่านก็แสดงกระโดดโลดเต้นเหมือนดีอกดีใจจะแสดงอะไรให้ดูแต่พอแต่เวลาจะท่านจากนั้นท่านก็ไปเอาตีนเอามืออะไรโกยโกยเขี่ยเขี่ยอะไรเนี่ย
อืม ด้วยความที่ว่าเป็นลิงนะพ่อเนาะ
ที่เป็นดิ เป็นดินนี่แหละใช่แต่เราก็มาแปลกดูว่าเอ้าทำไมท่านสามารถเหมือนว่าปั้นเป็นรูปนู่นรูปนี่อะไรอย่างเงี้ยปั้นเป็นรูปมานะ
อ๋อครับ
อ่า เราก็เห็นว่าปั้นปั้นปั้นแล้วก็กองกองเทินกันไว้กองเทินกันไว้เต็มพอพอกองเทินกันไว้เสร็จ แล้วเหมือนว่า กองที่ปั้นรูปอะนะที่ปั้นเป็นรูปอะปั้นเป็นเป็นเป็นตัวเลขกันนะถ้าพูดง่ายๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่ปั้นนะเออปั้นปั้นเป็นตัวเลขกองนี้นะมันได้สาม
ผม
สามหกศูนย์สามร้อยหกสิบอ่ะ
สามร้อยหกสิบอ๋อ
ใช่สามหกศูนย์
ครับ
อืมแล้วอีกกองนี้ก็ปั้นเหมือนกันพอมันคู่กันอย่างนี้กองนี้ก็ปั้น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 แต่พอกองแล้วอีกกองนี้ก็ปั้นเป็นรูปเขียนเป็นตัวเลขอันนี้ได้หนึ่งหกศูนย์
ครับ หนึ่งหกศูนย์
ใช่อีกกองนี้ได้สามหกศูนย์อีกกองนี้ได้หนึ่งหกศูนย์
อืม
มีอยู่สองกองคู่กันอย่างเงี้ย
ครับผม
เนี่ย
โอ้ ตัวเลขคล้าย ๆ กันเลยเนาะพ่อเนาะ
ก็ใช่ถ้ามองดูก็เปลี่ยนแต่แค่ข้างหน้า
อืม ครับผม
เนี่ย
เหมือนปู่ต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าพ่อ
ก็เนี่ยเนี่ยปู่วานอนมาแสดงให้เห็นเมื่อคืนก็ไม่เคยเห็นท่านนานแล้วแหละ ลิงเผือกเนี่ย
ครับ
กระโดดโลดเต้นน้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งเนี่ย
เออ
เราก็เลยอ้าว ท่านจะมาให้โชคหรือว่าจะมาแสดงอะไรเนาะอะไรอย่างนี้เราก็ยังไม่ยังยังไม่รู้แต่มาแปลกตรงที่ว่า เมื่อปั้นรูป นั่นแล้วก็เป็นกองไว้แล้วเนี่ยทำไมถึงต้องเขียนตัวเลขติดเอาไว้นะ
ครับ
เหมือนว่ากองนี้ปั้นได้แล้วสามร้อยหกสิบรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับพ่อ
อีกกองนี้ได้ร้อยหกสิบรูปอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
อืม ครับ
ลักษณะของลิงเขานะ
ฝัน ฝันนานแล้วใช่ไหมพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อครับ
นิมิตเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าฝันเป็นแบบว่าเหมือนสองชุดสองกองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะเป็นสองกอง
ครับ
มันสองกอง กองเคียงกันอย่างนี้แหละสองกองแต่ละกองอ่ะ
ครับ
มันมันที่ปั้นขึ้นมาน่ะมันไม่เท่ากันนะนะ
ค่ะ
อืมครับ
แต่ท้ายมันเท่ากัน
ครับผม
แต่ข้างหน้าไอ้เลขข้างหน้าไม่เท่ากันคือกองนี้ได้สามร้อยหกสิบนะอีกกองนี้ได้ร้อยหกสิบนะแต่สองกอง
ครับ ครับ
ที่ปั้นตั้งตั้งเอาไว้ไม่รู้รูปอะไรต่อรูปอะไรลิง
ค่ะ
ครับพ่อ
เขาทำของเขาเนาะ
อืม ครับ
เป็นเป็นดินเป็นหินอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
เป็นดินเป็นดินเป็นดิน เนี่ยเราเลยมาสันนิษฐานว่าโอ้ไม่ใช่ก่อนที่ องค์ปู่วานอนจะสร้างนี่แต่ก่อนต้องเป็นดินเอาดินนะมาสร้าง
อืม ครับ
แต่มันถูกทับถมมาเป็นหมื่นๆปีเลยมันกลายเป็นหิน
ครับ
เนี่ยพอแสดงเหมือนจะแสดงให้เราได้ดูว่าได้รู้ว่าโอ้แต่ก่อนต้องเป็นดินแน่นอน
ครับ
คล้ายๆจะเป็นแบบไม้กลายเป็นหินอย่างนี้เนาะค่ะ
หน้าแบบเดียวกันนั่นแหละคือปั้นเป็นดินเป็นอะไรไว้แต่ทีนี้มันถูกทับถมมาหลายศตวรรษเนาะเป็นหมื่นหมื่นปีจนมันกลายเป็นหินได้นะจากดินนะ
อืม ครับ ครับ อืม
มันอยู่ข้างดินมันทับอยู่นะ
ครับ
นั่นแหละ
อืม
สันนิษฐานแล้วสันนิษฐานแล้วก็ดูด้วยว่าสันนิษฐานด้วยว่าสถานที่ตรงนี้ก็ปู่วานอนนี่แหละเป็นผู้สร้างลิงนี่แหละที่เขาสร้าง
อ๋อ ครับผม
สร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ยสร้างองค์แม่ย่านาคีเนี่ย
อืม ครับผม
วานอนนี่แหละคนสร้าง
เพราะมันหลายพันปีมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ใช่เพราะมันหลายพันปีมาแล้ว
ครับ
เขาถึงแสดงให้เราได้รู้เมื่อคืนนี่
ครับ
ว่าขนาดเราให้เห็นแต่เขาก็เอาดินเอามา ทำเป็นปั้นอันนั้นปั้นอันนี้ของเขาไปภาษาลิงเนาะเขาทำได้อย่างไรก็เหมือนว่าของเขาเนาะ
ครับ ครับ อืมครับ
นั่นแหละเราก็เลยมาตีปริศนาดูว่า แต่ก่อนสงสัยคงจะสร้างด้วยดินแหละ
ครับ
แต่ทีนี้มันถูกพังทลายทับถมมาอยู่นานมันเลยกลายเป็นหิน
อืมครับ ครับอืม
นั่นนะ
อันนี้ใช่ไหมครับที่ว่าคุณพ่อบอกว่าเป็นนิมิตฝันที่แปลกประหลาด อันนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ อันนี้ก็แปลกประหลาด
ครับ แล้วก็มีฝันอื่นๆอีกใช่ไหมพ่อ
มันฝันสองอันนี้เมื่อคืนแต่คืนก่อนนะที่ที่แปลกประหลาดคือว่าที่ว่ากองพรอะไรศพคนนั่นแหละ
อ๋อก็คือฝันกี่กี่รอบแล้วพ่อตั้งแต่วันเลขออกเนี่ยครับ
ฝันติดกันทั้งสองคืนแหละแต่คืนละอย่างแต่เมื่อคืนมาเห็นปู่วานอน
อ๋อ ครับแต่ก่อนหน้านั้นน่ะก็คือฝันแปลกอีก
ก็แปลกที่ว่าเขาตั้งเป็นกองพรกำลังจะเผาศพนั่นแหละ
ครับ
ก็เป็นคนนอนเรียงกันสามคนเลยแหละจะเผาพร้อมกันสามคนอย่างนี้แหละเรียงกัน
ครับ
มองดูก็คนนั่นแหละที่ก็เดินมาจะเอาไอ้เขาเรียกดอกไม้จันทร์มาวางนั่นน่ะ
ครับ ครับ
พอเรามามองเอาทำไมมันไม่ใช่คนมันเป็นหมูสามตัวเราก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
อืมมันเป็นหมูสามตัว
ใช่อ้าวนี่เขาจะเผาหมูสามตัวหรือไม่เราก็ว่าอย่างนั้น
ครับผม
นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละคืนทับงวดมันฝันแบบนั้น
ครับ อ๋อหรือว่ามันจะมีเลขศูนย์หรือเปล่าครับพ่องวดนี้
มียังไงก็แน่นอน
เพราะมีคนตายนะพ่อเนาะในความฝัน
มันตายใช่ตายสามคน
เออก็เป็นสามศูนย์
ใช่
แล้วคุณพ่อก็เห็นเป็นหมู
ใช่เวลาจะเผาทำไมเอาเป็นหมูไม่เห็นเป็นคนอ่ะหมูสามตัวกันนอนเรียงกันสามตัวอย่างนี้
อืม อืม
จากที่เป็นคนมองดูอย่างนี้
เป็นคนเสียชีวิตนะพ่อเนาะ
ใช่คน จะเผาอยู่แล้วพอเอาไอ้ดอกไม้จันทร์มาวางอ้าวคนกลายเป็นหมูสามตัวเอ้า
ครับ ครับ
เพราะว่าเอ้ามันแปลกๆก็เลยว่าตายแน่นอนแหละมันมีศูนย์แน่นอนแหละ
อืม ก็คือเขาเสียชีวิตจนจะจะไอ้จะทำพิธีแล้วเนาะเออ
ใช่ กำลังจะเผาใช่ใส่กำลังจะใส่ไฟแล้ว
ครับพ่อเป็นที่ไหนพ่อในความฝันอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้ไม่รู้เลยว่าที่ไหน
อ๋อรู้แต่ว่ามีคนเสียชีวิต
ใช่
อืม
ไม่รู้เลยว่าที่ไหน
ครับอืม
ที่ให้เห็น
ไม่แน่ปู่จงใจปู่วานรเนี่ยท่านจงใจจะมาย้ำเลขตัวนี้หรือเปล่าพ่อเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยฝันเห็นคนเสียชีวิตก่อน
ใช่ ใช่
แล้วเมื่อคืนล่าสุดก่อนที่จะมาหากันวันนี้เลย
ใช่
ปู่วานรท่านมาหาพ่อแล้วก็มาย้ำใช่ไหมพ่อ
ใช่ อ่ามามาใช่
อืมครับผม
มาให้ดูมาให้เห็นมาเป็นปั้นรูปแล้วก็เขียนใส่กองเอาไว้สองกองนั่นแหละกองหนึ่งสามร้อยหกสิบอีกกองหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย
ครับ ครับอืม
มันก็แปลกเหมือนเน้นไว้ให้แหละยังไงก็มีศูนย์นะ
ครับ อืม ไม่แน่เนาะ ปู่ท่านอาจจะมาย้ำว่า เออ ตัวนี้เหมือนที่พ่อฝันตั้งแต่ต่องวดเนี่ยมาถูกทางแล้ว
ใช่ ใช่
เป็นไปได้ไหมพ่อ
เป็นไปได้
อืม ครับ
ใช่
คิดว่าน่าจะเป็น สามหกศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหกศูนย์ เนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ให้ท่านผู้ชมได้กลับตัวเล่นด้วย
อันนี้ฝัน
สามเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ อย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
กันไว้นะครับเผื่อมันปิ้นเลขหกเป็นเลขเก้าเนาะพ่อเนาะ
ถ้ากัน ใช่
อืม
แต่การันตีถ้าขนาดนี้จะว่าศูนย์นั่นไม่ไปไหนหนีไม่พ้น
มีศูนย์แน่นอน
ต้องมีแน่นอนมันตายจริงๆเลยตายสามคนจริงๆเลยเห็นจริง
อืม หรือไม่อาจจะเป็น สามศูนย์ ก็ได้นะพ่อเนาะ
ๆใช่ถ้าสามศูนย์มันก็จะมาเข้าอย่างที่ปู่เขียนวานอนเขียนให้นะไอ้สามหกศูนย์นะสามร้อยหกสิบ
อืม ครับพ่อ ครับ ครับ
เนี่ย
ก็คือให้
เนี่ย
ตัดซื้อด้วยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ตัดด้วยนะครับ แนวทางตัวเลขเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมะ เดี๋ยวมันจะเหมือนงวดก่อน เจ็ดสี่เก้า เนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปพิจารณาดีๆ
ใช่
มันก็จะได้ สี่เก้าเก้าสี่ ตรงๆ เนาะพ่อเนาะ
ใช่ถ้าตัดก็ถ้าซื้อก็ตัดแค่ตัวเดียวก็หมด
ครับ
ตัดแค่สี่เก้าเก้าสี่ก็หมดแล้วใช่
ครับ ครับ เลขมันมี เจ็ด เก้า เจ็ด แปด แล้วก็มี
ใช่
เจ็ด
เจ็ดสี่เก้า
ที่เจ็ดสี่เก้า นะพ่อเนาะ
ใช่ นอกนั้นก็เป็นเจ็ดเก้าอะไรก็ตัดมาแล้วก็ซื้อมาแล้วที่อยู่แต่แค่สี่เก้าเก้าสี่ที่ยังไม่ได้ซื้อไม่ได้ตัดแค่นั้น
ครับพ่อ
ถ้าตัดก็คือถูกอย่างเดียว
ครับผม
แต่เวลาจะซื้อไม่มีใครเล่นเลย
ครับ
นี่อ่ะมันก็แปลก
อืม อาจจะ
ทั้งๆเห็นเห็นอยู่
ครับ อาจจะเป็นที่
ก็ซื้อแต่สามตัวนะสองตัวไม่ตัดอ่าใช่
ครับ ครับ อาจจะเป็นที่บุญวาสนาเพิ่นน่ะเนาะ <chuckles>
ใช่ใช่
ครับ
นั่นนะ
ขนาดแต่แอดมิน ตัวแอดมินเองก็ยังเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไม่ถูกเลยพ่อ
เออมันแปลก
ยากมากเลยนะครับผมเนาะ แนวทางทุกวันนี้ อืม แล้วหลังเล่น ที่เราไปจุดเลขธูปขอไปโค้งสุดท้ายเนี่ย หลังจากที่เราจุดธูปไปแล้วเนี่ย ย่าได้มาย้ำอะไรไหมครับพ่อว่าให้มันออกเลขธูปหรือว่าให้ออกเลขความฝัน เพราะมันออกเป็นเลขธูปเนาะในงวดก่อนสี่เก้า
ไม่ ไม่นะ มามานิมิตมีผู้หญิงแต่คืนวันหวยออกมีผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงมาเขาบอกว่าเขาถูกหวยแล้ว <coughs> เขาฝันว่า <coughs> เขาถูก
ครับ
แล้วก็ถามว่าถูกอะไรเขาบอกว่าสี่แปด
สี่แปด
แต่มันก็ไม่เห็นออกแต่มันก็มีสี่อยู่ตัวเดียว
อ๋อ มัน แปด มันไปอยู่หลักร้อยสี่
ใช่
มันมาอยู่หลักหน่วย
ใช่
อืม แล้วเลขพ่อ
นั่นแหละ
แปดเก้า มันก็ไปอยู่ข้างหน้าเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม
อันนั้นนะ
เสียดาย น่าจะถูก สาม ตัวเนาะพ่อเนาะ เจ็ด
น่าจะเข้า
เจ็ดสี่เก้า มันออก แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
อืม
ถ้าออกมามันก็ได้โต๊ด
ครับ ครับพ่อ งวดนี้ก็หวังภาวนาขอให้ย่าดลบันดาลให้
ใช่
สาม ตัวเนาะพ่อเนาะ
ใช่จะขอพรองค์แม่ย่านี่แหละ
ครับ ครับ
ว่านิมิตอันนี้ว่าถ้าใช่ก็ขอให้นิมิตมาให้รู้อีกให้เห็นอีก
ครับ ครับ
แล้วก็จะขอองค์พระแม่ย่าเปิด
อืม ครับ
ไอ้ธูป
ครับ
จุดธูปเปิดธูปให้อีกอย่างนั้นแหละ
ครับผม งวดนี้ก็จะขอแบบในลักษณะเลขธูปอีกใช่ไหมพ่อ
องค์พระแม่นะ ใช่
อืม
<coughs> เพราะมันมันมันเขาเรียกว่ามันมันเข้ามันเหมือนเขาเรียกว่ามันมันจะเข้าอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่ต้องเขาเรียกว่าต้องเหมือนเขาเรียกว่ายังไงต้อง มันเขาเรียกว่ายังไงมันยังต้องทำอะไรอีกสักอย่างอะไรอย่างนี้นะให้มัน
อืม ครับ
ถูกให้มันตรงเหมือนว่าเรายังติดขัดอะไรอยู่นิดๆหน่อยๆนี่แหละ
ครับพ่อ อืม ตอนแรกก็
มันต้องหาจุดนี้
ครับพ่อ ตอนแรกอันสัมภเวสีเนาะ พ่อก็เลยเอาเลข
ใช่ สัมภเวสีนี่ต้องตัดจริงๆเลยถ้าไม่ตัดไม่ได้เลยสัมภเวสีตัวนี้
พ่อก็จุดธูป
เก่งด้วย
<chuckles> พ่อจุดธูปตัดไปแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่
จุดมาไม่ใช่ สองสาม งวดแล้วเหรอเนาะ และแนวทางก็เข้ามา
ใช่
เก้าจุดสองงวดสามงวดก็เข้าใช่
ตลอดเลยเนาะค่ะ เออหลัง
อืม
ถ้าไม่งั้นมันจะ
ตั้งแต่จุดธูป
มันจะปิดเลย
สัมภเวสีบังเลย
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมพ่อ
ใช่มันทั้งบังมันทั้งหลอก
เออ
มันก็เก่ง
ครับ
ผมบอกอยู่สัมภเวสีพวกนี้
มีส่วนอยู่เดะหนูว่าเนาะ เพราะว่าจุดธูปบอกกล่าวเพิ่น
เออ
ใช่
แนวทางเข้าตลอดเลยนะค่ะ
เออ
ใช่
บ่ บ่ค่อยมีหยังขัดปานใดน่ะค่ะ
ครับ อืม ก็เลยตีเป็นง่ายๆที่ชุดต่องวดนี้อาจจะเป็นสามหกศูนย์หรือไม่ก็เป็นหนึ่งหกศูนย์ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
อืมครับผม
แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ต้องตัวนี้แหละเพราะมันเข้าสองมันเข้าสองคืนเนาะ
สามหกศูนย์นี่นะพ่อ
ใช่ <coughs> เพราะคืนแรกที่ว่าตายสามสามคนแล้วก็ต้องเป็นหมูสามตัวที่มันตายมันก็ยังมีตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
อื มครับ ครับ ครับอืมถ้างั้นกลับสามเก้าศูนย์ไปด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่
เออกลับสามเก้าศูนย์ไปด้วย
ที่เรามองดูเหมือนปู่ท่านจะปู่วานอนท่านจะต้องมานิมิตอะไรให้ให้เรารู้แหละถึงท่านมาแสดงให้เห็นแบบนี้นะ
อืม ครับก็เลยมาย้ำเป็นเลขสามเก้าศูนย์ตัวนี้เนาะพ่อเนาะสามหกศูนย์เนาะ
ใช่
อืมแล้วก็งวดนี้ก็จะจุดธูปอีกเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
ใช่จะขอองค์พระแม่ ขอให้พระแม่ประทานพร
ครับ แต่ว่าเป็นรอบถัดไปนะพ่อเนาะ
ใช่ขอให้เข้าขอให้พระแม่ให้เข้าสามตัวดู ตรงๆสัก ครั้ง
ครับตรงๆสักงวดนะพ่อเนาะขอตรงๆไม่ต้องโต๊ดนะพ่อเนาะ <chuckles> ครับก็งวดนั้นถ้าตัดซื้อก็จะถูกอยู่สามเจ็ดเจ็ด
ใช่สักงวดใช่ อันนั้นก็ใช่สามเจ็ดเจ็ด
เอองวดนี้ก็ถูกอีกสี่เก้าเก้าสี่ นะครับ
ใช่
ก็ภาวนาขอให้พ่อแม่นี่ดลบันดาลให้เข้าสามตัวนะพ่อเนาะ
ใช่
อืมถ้าสะถ้าสามตัวงวดนี้คุณพ่อก็มันเหมือนเป็นการบนบานไหมพ่อบอกที่ว่าจะพาช่างเอาช่างเนี่ยมาวาดรูปให้กับพระแม่
ก็ อันนี้ก็แบบว่าบนบานก็ยังไม่ได้บนบานนะ
ครับ
คือว่าแค่เก็บเอาไว้
ครับ
พอเก็บได้สักสี่ห้าพันก็ลองจะไปถามดูว่าเขาจะเอากี่บาทถ้าเขาว่าห้าพันก็จะได้ให้เขามาวาดเลยอย่างนี้
อื มครับผม
อย่างนี้แหละ
ครับ ก็ที่จะได้ว่าให้อืมท่านผู้ชมแล้วก็
ใช่
เอฟ ซี หรือไม่ก็คนแถวนี้มากราบมาไหว้มาขอพรเนาะ
ใช่
มีคนเข้ามาบ่อยไหมพ่อ
เขาก็เข้ามานะ
วันนั้นก็เห็นมาเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม
แอดมินกำลังสิกลับพอดีเนาะเพิ่นได้พวงมาลัยกับผลไม้มาไหว้นำเนาะค่ะ
เออ ใช่พวงมาลัยผลไม้มาไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะ แล้วก็วันวันไหนที่ว่าทำพิธีหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะเดินทางมาก็ได้ช่วงเมื่อก่อนนี้คนมาเยอะเหมือนกันนะพ่อเนาะ
โอเต
เออช่วงที่พ่อเลขถูกบ่อยๆช่วงนั้นนะครับ อ๋อยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางรอบต่อไปของคุณพ่อด้วยแล้วเราจะนัดกันจุดกันวันไหนดีครับพ่อ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ต้องจุดเป็นวันพระไหมครับจุดธูป
ก็วันพระก็ดี วันพระก็ดีแหละ
ครับ
เพราะมันเป็นวันพระมันเป็นแบบว่า เรานับถือพุทธเนาะถ้าวันพระมันคงจะดีมันคงจะตรงอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ อืมครับ
ความเชื่อความศรัทธาของเรา
ครับครับ แต่ส่วนตัวแอดมินว่าจุดวันไหนถ้าย่าท่านจะให้ยังไงก็ท่านก็ให้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละ
นี่นะคะวันพระมีวันที่หกกับวันที่สิบสามค่ะพ่อ
อ่ามันก็ต้องเป็นวันที่สิบสาม
อืมหกกับสิบสาม
ค่ะ
อืมครับเดี๋ยวยังไงเราคอยติดต่อหากันอีกทีเนาะพ่อเนาะ
วัน
อ่า
วันที่สิบสามตรงกันกับวันพฤหัสด้วยนะคะพ่อ
อ๋อใช่
เออ
วันดีด้วยวันครู
ปีมะโรง
ครับผมวันพฤหัสวันดีด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่
ครับแล้วก็รอด้วยเผื่อย่านี่จะมาเข้านิมิตฝันคุณพ่อเพิ่ม เนาะ วันนี้คุณพ่อก็ถือว่าฝันแปลกในระดับหนึ่งเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่แปลกในระดับหนึ่งแหละ
ครับครับพ่อ อืมแล้วก็ของรอบนี้นี่ใช้เลขธูปใครเป็นคนจุดพ่อ
เนี่ย
อ๋อรอบรอบนั้นย่าย่าบอกให้
ใช่ให้ใช่
ให้แอดมินเป็นคนไปจุด
ใช่ทั้งสอง
อืมครับ เพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะย่าก็บอกให้ผู้หญิงไปจุดปรากฏว่ามาตรงๆเนาะเนาะ
ใช่ ใช่
เก้าสี่สี่เก้าเนาะ
เออ
ใช่
อืม
ไป ยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขของคุณพ่อชุดต่องวดนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณ
ค่ะ
คร
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของ คุณพ่อนะคะสามหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็สามเก้าศูนย์นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใครอยากร่วมสร้างนะคะวาดรูปกับคุณพ่อก็ติดต่อได้ที่เบอร์คุณพ่อเลยนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ